สวัสดีสมาชิกอินดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีในช่วงโซเชียลดิสซสซิ่งแบบนี้ครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็คิดถึงสมาชิกทุกคนนะฮะวันนี้ฮะวันที่อินดีพบรอบ2องปีนิดนิด้นะฮะก็อยากจะขอบคุณสมาชิกทุกคนฮะและอยากจะมีเรื่องราวมาบอกครับผมอยากจะเชิญชวนสมาชิกทุกๆคนมาเป็นตาร์ของอินดีกันนะครับการเป็นซาร์ของอินดีเนี่ยเกียบเสมือนการเป็นหุ้นส่วนของอินดีเลยนะฮะเพราะเราจะแบ่งรายได้ฮะ จากรายได้ของอินทดีนทั่วโลกให้กับสถาบทุกคนฮะที่ผมกล้าพูดแบบนี้และกล้าที่จะแบบแบบนี้ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราอยางคงไม่แน่ใจเท่ากับวันนี้ฮะวันที่อินดีครบรอบ2ปีและยอดขายเติบโตขึ้นในทุกๆเดือนฮะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกๆคนฮะแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรแต่อินดียโตสวนกระแสของโควิดฮะถ้าเป็นไปได้ถ้าโอกาสทุกคนสามารถทําได้อยากเชิญชวนทุกคน มาเป็นสตาร์ของอินดีนะฮะและครบรอบสอปีกว่าๆแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนฮะที่ทําให้อินดีมีวันนี้ได้และเติบโตไปได้ด,ด้วยกันอย่าลืมนะฮะเราไม่ได้เป็นแค่คนุิตจากกันอย่างเดียวแต่เราจะเป็นสตาร์ของกันและกันครับ